เปลวบุญกับไฟกิเลส กลางป่าลึกในภาคเหนือ มีวัดสายป่าเล็กๆ ชื่อว่า วัดดงคำอ่อน ที่คนในละแวกนั้นเล่าขานกันว่า เคยมีพระอริยะจำพรรษาอยู่ และวัดนี้เงียบสงบ เหมาะแก่การฝึกสมาธิภาวนา วันหนึ่ง หนุ่มวุฒิชายวัย 30 ต้นๆ ผู้ผิดหวังจากชีวิตเมืองและงานที่เต็มไปด้วยการแย่งชิง ตัดสินใจปลงผมเข้าวัด เขาเดินทางมาบวชที่วัดดงคำอ่อนด้วยใจแน่วแน่ หวังจะฝึกฝนตนให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ในช่วงแรก พระวุฒิเป็นพระที่เคร่งครัด ใจเย็น พูดน้อย เจริญภาวนาเป็นนิจ แม้กระทั่งพระอาจารย์ยังเอ่ยปากชม อาตมาเห็นแววทางธรรมในตัวโยมนี้อยู่มาก หากตั้งมั่นจะได้ดีแน่นอน ข่าวลือเรื่องพระวุฒิผู้เคร่งครัด แพร่กระจายออกไปไม่กี่เดือน ก็มีญาติโยมจากในเมืองแวะเวียนมาฟังธรรม บ้างก็ถวายของกิน ของใช้ อาสาพาสร้างกุฏิใหม่ บางคนนำโทรศัพท์ สมาร์ทวอช กล้องถ่ายรูปมาถวาย พร้อมถ่ายคลิปไปลงโซเชียล พระวุฒิเทศดีมาก ฟังแล้วเย็นใจ พระยุคใหม่ต้องทันโลกทันธรรม พระวุฒิเริ่มมีคนติดตาม มี Facebook Fanpage มีไลน์กลุ่มโยมศรัทธา บางคนถึงขั้นขออนุญาตมานอนวัดทั้งอาทิตย์ เพื่อเรียนกรรมฐานกับท่าน จากพระที่เคยนั่งสมาธิทุกวัน กลายเป็นพระที่ต้องตื่นมาเช็คข้อความ ดูตารางนิมนต์ ตอบโยม วางแผนกิจกรรมปลูกป่า แจกทาน ทำบุญร่วมกัน เดี๋ยวเดือนหน้าโยมจะพาทัวร์ธรรมะมาจัดค่ายให้พระอาจารย์นะเจ้าค่ะ อาตมาขอบคุณโยมมาก ขอให้บุญกุศลนี้ส่งให้ครอบครัวเจริญเจริญ ท่ามกลางเสียงศรัทธาและสิ่งอำนวยความสะดวก พระวุฒิเริ่มหลงตน พอใจเมื่อมีคนกราบไหว้ เห็นค่าตนเป็นพระดัง บางวันมีโยมหญิงสาวมาคอยรับใช้ไม่ห่าง บ้างถวายปัจจัยซองโต ขอให้ท่านเจิมหน้าผากเพื่อโชคลาภ แม้จะรู้ว่าไม่ถูกธรรมวินัย แต่อาตมาก็แค่แตะเบาๆ พอให้โยมอุ่นใจ วันหนึ่ง มีข่าวลือในหมู่บ้านว่า มีพระรูปหนึ่งจากวัดดงคำอ่อน ลอบออกจากกุฏิตอนดึกเพื่อไปพบญาติโยมหญิง ตอนแรกชาวบ้านไม่เชื่อเพราะภาพลักษณ์พระวุฒินั้นดีเกินกว่าจะทำเช่นนั้นได้ แต่เมื่อมีคนแอบถ่ายคลิปไว้ได้ขณะท่านเดินออกจากวัดไป ในชุดฆราวาสเพื่อไปร่วมกินข้าวที่รีสอร์ทกลางหุบเขา ข่าวก็แพร่กระจายออกไป พระวุฒิถูกสอบสวนจากคณะสงฆ์ในเขต แม้ท่านจะกล่าวอ้างว่าไม่ได้ล่วงละเมิดศีล แต่แค่ไปเยี่ยมญาติโยม แต่พยานหลักฐานบ่งชี้ถึงความคลุมเครือ และที่สุดท่านก็ตัดสินใจ ลาสิกขา วันลาสิกขานั้น พระวุฒิยืนมองกุฏิที่เคยปฏิบัติธรรม เงียบอยู่นาน แล้วจึงพูดกับพระอาจารย์ที่เคยเมตตาท่านว่า อาตมา ไม่สิ กระผมเคยตั้งใจจะฝึกตนให้หลุดพ้น แต่มันกลับกลายเป็นว่า กระผมใช้ผ้าเหลืองห่มกิเลสให้ดูดีเท่านั้นเอง พระอาจารย์เพียงพยักหน้าแล้วกล่าวเบาๆว่า ใจคนไม่ใช่แค่อยู่วัดหรือห่มจีวร แต่ต้องกล้าอยู่กับความจริง แม้ไม่มีใครเห็นก็ต้องรู้ตัวเสมอว่าทำสิ่งใดไปเพื่ออะไร บทส่งท้าย ข้อคิดจากเงาธรรม หลังจากนั้นวัดดงคำอ่อนกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ญาติโยมบางส่วนหายไป บ้างย้ายไปหาพระรูปใหม่ บ้างเลิกศรัทธา แต่ยังมีผู้คนบางกลุ่มที่ยังมากราบพระอาจารย์อย่างเงียบๆ โดยไม่เรียกร้องสิ่งใด ผู้ถวายไฟกิเลสย่อมได้บุญเผาใจตน ผู้ถือเพลิงศรัทธาต้องรู้ว่าควรส่องทาง ไม่ใช่เผาทำลาย พระที่แท้ไม่ใช่ผู้แบมือรับสิ่งล่อใจ แต่คือผู้แบใจรับธรรม และทิ้งสิ่งลวงตาไว้เบื้องหลัง การทำบุญคือการชำระใจ ไม่ใช่การซื้อบุญ อย่าทำบุญเพราะหิวบุญ อย่าถวายเพลิงกิเลสให้พระ เพราะพระที่แท้ต้องดับไฟในใจ มิใช่เติมเชื้อให้ลุกโชน